สวัสดีครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอาร้านเปิดแล้วนะครับพอดีเพิ่งได้ทำคลิปรับซื้อเอ่อมาที่ร้านเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาก็เพิ่งจะได้หยุดเนี่ยแหละครับผมลูกค้าเอาของเข้ามาตลอดตั้งแต่เช้าจนเมื่อกี้เพิ่งจะได้ว่างนะครับอ่ะนี่เอาที่ลูกค้าเอาแบงค์มาขายนะครับมีแบงค์จีน เนี่ยแบงค์จีนนะครับผม แบบนี้นะครับรับซื้อใบหนึ่งเริ่มต้นสภาพสภาพไม่ไม่ใหม่ก็ใบสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทถ้าสวยๆใหม่ๆก็ใบหนึ่งห้าสิบแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้ใบละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับผมใครมีก็มาขายได้นะครับ จริงๆพวกนี้ผมรับซื้อนะครับมีเยอะก็เยอะเยอะเท่าไหร่ก็รับซื้อครับเหรียญจงเหรียญจีนรุ่นเก่าๆเนื้อเงินรับซื้อหมดเลยนะครับมีเอามาขายผมได้เลยนะครับเมื่อเช้าจะยุ่งมากนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นพวกเหรียญย่อยๆพวกเหรียญรอห้าพวกเหรียญรอหกเหรียญรอเจ็ดนะครับผมแบบนี้รับซื้อนะใครมีก็เอามาดูได้เลยนะเนี่ย เหรียญยี่สิบห้าสิบตังค์เหรียญสลึงรอหกครับเหรียญบาทครุฑ อ่าเนี่ยสลึงห้าสิบตังค์รอหก เอ้ยรอแปดครับอันนี้สลึงรอเจ็ดครับผมอย่างนี้มีก็รับซื้อนะเนี่ยเหรียญบาทรอห้ารับซื้อหมดนะครับผม ใครมีก็เอามาขายได้เลยนะ เนี่ย พวกแบงค์ย่อยๆอะไรเงี้ยฮะเนี่ยลูกค้าเพิ่งเอามาขายให้นิดๆหน่อยๆก็เอามาขายได้หรือถ้าไม่แน่ใจอะไรยังไงก็แอดไลน์ถ่ายรูปมาก่อนนะจะได้ไม่เสียเที่ยวนะว่าจะเอาอะไรมาขายเนาะลองมาดูนะครับ เนี่ยมีลูกค้ามีอัลบั้มมาทั้งเล่มเลยนะครับเรียบเล่มเหรียญก็รับซื้อนะครับ มีเอามาได้เลยนะผมอยู่ร้านถึงห้าโมงเย็นนะครับมีอะไรเข้ามาดูได้เลยนะครับ